ต่อไปนี้เป็น มาถึงคำว่า กรรมนิโรธคามินีปฏิปทา กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาแปลว่าข้อปฏิบัติเพื่อยังสัตว์ให้ถึง ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งกรรม ธรรมะข้อนี้เนื่องกันมากับธรรมะข้อที่แล้วมา มีกล่าวไว้ในนิพเพธิกสูตร ตรัสระบุอัฏฐังคิกมรรคว่าเป็นตัว ข้อปฏิบัติเพื่อยังสัตว์ให้ถึงซึ่งกรรมนิโรธ คำกล่าวนี้มีใจความกว้าง หมายความว่าถ้าตั้งตนอยู่ในอัฏฐังคิกมรรค คือเป็นอยู่โดยชอบแล้ว ก็มีผล ที่ทำให้กิเลสเบาบางลงไป จนกระทั่งหมดกิเลสสิ้นเชิงเป็นพระอรหันต์ ซึ่งเนื่องกับบทว่าถ้าเป็นอยู่โดยชอบซ้ายโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ การเป็นอยู่โดยชอบนี่หมายถึงอัฏฐังคิกมรรค คือ มีการเป็นอยู่โดยความเห็นชอบดำริชอบวาจาชอบการงานชอบ เลี้ยงชีวิตชอบความเพียรชอบ สติชอบสมาธิชอบ แม้ยังไม่เป็นพระอรหันต์ ถ้าเป็นอยู่โดยชอบในลักษณะ8ประการนี้แล้ว ก็จะย่อมป้องกันผัสสะไม่ถูกปรุงแต่งด้วยอวิชชา อยู่ในตัวเอง เพราะถ้าได้ปล่อยให้ อวิชชาปรุงแต่งผัสสะแล้ว ก็เรียกว่าไม่ได้เป็นอยู่โดยชอบแล้ว คือขาดองค์แห่งอริยมรรคองค์ใดองค์หนึ่งไปแล้วเช่นองค์ที่เรียกชื่อว่าสัมมาสติเป็นต้น ถ้าเป็นอยู่ด้วยอัฏฐังคิกมรรคครบทั้ง8องค์จริงๆผัสสะที่จะปรุงแต่งกรรมก็ไม่เกิด หรือจะพูดให้ลัดสั้นกว่านั้นก็ว่าการเป็นอยู่ด้วยอริยมรรคมีองค์8นี้ แม้จะเกิดกรรมก็เกิดไปแต่ในทางกรรมดี และเมื่ออริยมรรคมีองค์แปดนี้แก่กล้า สัมมาทิฏฐิก็จะมีมากพอที่จะ ไม่ทำอะไรให้เป็นกรรม เพราะว่ากรรมจะต้องประกอบขึ้นมาด้วยกิเลสเช่นโลภะคือโลภะโทสะโมหะเสมอไป การมีสัมมาทิฏฐิ ย่อมป้องกัน ไม่เกิดอาการอย่างนี้ ทั้งการเป็นอยู่ในอัฏฐังคิกมรรค จึงเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดกรรม ที่ไม่พึงปรารถนา แต่แล้วก็จะเกิดกรรมอันสูงสุดคือกรรมที่ไม่ดำไม่ขาวที่เป็นที่สิ้นสุดแห่งกรรมทั้งหลายนี่ในหนึ่ง อีกในหนึ่งก็อัฏฐังคิกมรรคทำให้บรรลุอรหัตผลก็เป็นอันว่า เป็นหนทางยังสัตว์ให้ถึงซึ่งความสิ้นกรรม เห็นได้อย่างชัดแจ้ง ทั้งหมดนี้คือคำอธิบายของคำว่ากรรมนิโรธคามินีปฏิปทา